สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ พรุ่งนี้แล้วนะฮะก็น้องอุกซี่นะครับก็จะมาเป็น บอสให้เราตีนะฮะแทนที่ลูเกียก็จะเป็นไข่ตั้งแต่ สิบโมงขึ้นไปนะครับ ยุกซี่นะครับถือว่าเป็นเทพแห่งปัญญานะครับผมโดยมี อ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นเทพแห่งทะเลสาบนะฮะโดยมีด้วยกันสามตัวก็คือยุกซี่นะครับ เป็นเทพแห่งปัญญานะฮะว่ากันว่ามีพลังลบความทรงจำของคนที่สบตาด้วยนะครับ แล้วก็เอมริดครับอ่าเอมริดเนี่ยนะฮะจะเป็นเทพแห่งอารมณ์ฮะ อ่าเป็นเทพแห่งอารมณ์นะฮะ ไอหัวสีชมพูเนี่ยนะฮะของเราจะหัวเหลืองนะอุกซี่นะฮะ แล้วก็อักนอมนะครับเป็นเทพเทพแห่งความคิดนะครับ อ่าเป็นเทพแห่งความคิดไอหัวฟ้าเนี่ยนะครับ ส่วนของเราเป็นอุกซี่นะฮะหัวเหลืองนะฮะหัวเหลือง นะฮะ ก็อุกซี่นะฮะพรุ่งนี้ นะฮะบ้านเรา น่าจะ ไม่บูตอากาศนะเพราะว่าอุกซี่เป็นพลังจิตนะครับบูตอากาศยากมากคล้ายๆกับ อ่าลูเกียแหละนะครับบูตอากาศลมแรงบ้านเราลมไม่ค่อยแรงฮะ นะฮะบ้านเราลมไม่ค่อยแรง ก็เลยไม่ค่อยบูตอากาศนะครับ ก็ ไอ วี ร้อยจะอยู่ที่หนึ่งสี่สี่สองนะครับหนึ่งสี่สี่สอง นะครับแล้วก็ ถ้าบูตอากาศนะฮะถ้าใครไปตีแถวชลบุรีอาจจะบูตอากาศก็หนึ่งแปดศูนย์สาม นะฮะก็ท่องหนึ่งสี่สี่สองไว้ก่อนดีกว่า นะครับอุกซี่เป็นโปเกมอนพลังจิต นะครับผม อ่ะตัวมันนะครับจะแพ้ท่า อ่าแมลงนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แพ้ท่า มืดนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ท่าผี หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมันจะทนท่าต่อสู้นะครับได้ดีนะฮะ ทนท่าต่อสู้กับทนท่าพลังจิตได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาจะอ่าจะเอาไปตีก็ เอาเป็นท่า โปเกมอนที่มีท่าแมลงมืดแล้วก็ผี นะครับผมอ่าทีนี้มาดูท่าที่เราจะเจอกันบ้างนะครับ อุกซี่มีท่า fast นะฮะหรือว่าท่าเร็วเป็นพลังจิตหมดเลย นะฮะก็คือ Extra Sensory นะครับแล้วก็ Confusion นะครับผม แล้วก็ Charge Move นะครับ อ่าย้อนกลับไป Fast Move นิดนึง Fast Move ที่แนะนำนะฮะถ้าใครจะเอาไป พี วี พี นะ ในลีกอ่าแนะนำเป็นลีก สองพันห้าร้อย ละกันนะครับในลีก สองพันห้าร้อย นะฮะ ก็จะเป็นท่า Confusion ครับผมอ่าเป็นท่าแรงพลังจิตต้องใช้ท่าแรงนะฮะ แล้วก็ Charge Move นะครับจะมีท่า Future Sight นะครับ Thunder และก็ Swift นะครับ ถ้าแนะนำก็จะเป็น Future Sight แล้วก็ Thunder นะครับผม อ่าพรุ่งนี้เราก็จะเจอก็ไม่ยากนะครับ ถ้าที่น่ากลัวหน่อยก็จะมี Thunder แหละนะครับ นอกนั้นก็เฉยๆนะ น่าจะตีกันได้สบายๆห้าหกคนห้าคนลงมั้ง หรือว่าสองคนนี่แหละจำไม่ได้นะ น่าจะลงแล้วแหละนะครับ ตีกันง่ายๆนะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวที่เราเอาไปตีกันบ้างดีกว่านะฮะ ตัวเบอร์หนึ่งเลยที่จะเอาไปตีก็คือเมกาเกงก้าครับผมนะเป็นโปเกมอนผีพิษครับ อ่า ถ้าเป็นเลือกเป็นท่า Shadow Claw และ Shadow Ball นะครับผม อ่าตัวที่สองนะฮะเป็นเมกาฮันดอมนะครับ ถ้าเป็นสนานแล้วก็ โฟเพนะครับ ตัวที่สามเลือกเป็นดาร์กไรครับผม ถ้า Snarl แล้วก็ Shadow Ball นะฮะเพราะว่า ตัวพวกนี้เนี่ยนะฮะมันจะทนท่าพลังจิตด้วยนะครับผมอ่า นะฮะแล้วก็ท่าก็เลือกเอาตามนี้ละกันนะครับ แล้วก็เมกาเกียราดอสนะฮะตัวนี้ก็เป็นน้ำ อ่าน้ำมืดนะฮะก็ต้องระวังอ่าโปเกมอนอ่าท่าพลังจิตเอ้ยท่า Thunder นะครับท่า Thunder ระวังหน่อยนะครับ ก็ถ้าเลือกเป็น Bite แล้วก็ Crunch นะครับผม แล้วก็ชานเดลออ่าชานเดลัวนะฮะชานเดลัวเป็นโปเกมอนผีไฟ นะฮะ ท่าก็เลือกเป็นท่า Hack นะฮะแล้วก็ Shadow Ball ครับผม อ่าตัวที่หกนะฮะ ตัวนี้เลือกเป็นกีราติน่านะฮะร่าง Origin ครับผม Shadow Claw และ Shadow Ball นะฮะ อ่าตัวพวกนี้น่าจะมีกันหลายคนนะครับน่าจะมีกันเนาะ แล้วก็มาดูตัวที่เจ็ดครับผม ถ้ามีถ้าไม่มีเหล่า เหล่าเทพทั้งหลายนะฮะก็เลือกเป็นเกงก้าครับถ้า Shadow Claw และก็ Shadow Ball นะครับ แล้วก็ตัวไฮเดรกอนนะครับ ตัวนี้เป็นมังกรมืดนะครับ อ่า พี วี พี ไม่ค่อยได้เรื่อง <laughs> นะฮะเอาไปตีบอสตียิมดีกว่านะฮะก็เลือกเป็นท่า Bite แล้วก็ Dark Pulse นะฮะ แล้วก็เจ้าแมวมืดนะฮะ วีวิวนะฮะ เลือกเป็นท่า Snarl แล้วก็ Foul Play นะครับผม เป็นท่ามืดเป็นโปเกมอนมืดน้ำแข็งนะ แล้วก็อีเวนทัลครับผม นะฮะตัวนี้เป็นโปเกมอนมืดบินอีกแล้วนะฮะระวังระวังระวังจะเจอกับ ท่า Thunder <laughs> นะฮะเลือกเป็นท่า Snarl แล้วก็ Dark Pulse นะครับผม แล้วก็มิวทูโอ้โหมิวทูนี่ตีได้ทุกตัวจริงๆนะฮะมิวทูนะฮะโปเกมอนพลังจิตครับทนพลังจิต เลือกท่า Psycho Cut และ Shadow Ball นะฮะ เมกาบีดิวครับผมตัวที่สิบสองนะฮะบัคไบนะฮะแล้วก็เอ็กไซเซอร์นะครับตัวนี้เป็น อ่าแมลงพิษนี่นะฮะแมลงพิษก็ประมาณนี้ครับ นะฮะก็ลองเลือกจัดตัวดูนะครับ อ่าโปเกมอนนะฮะ การจัดตัวและท่านะฮะมันจะต่างกันนะฮะอย่างอ่ายกตัวอย่างอย่างมิวทูเนี่ยนะครับ อ่ามิวทูเนี่ยท่าจะเปลี่ยนเป็น Shadow Ball ละเห็นไหมครับแต่ถ้าเราเอาไปตีตัวอื่น นะฮะอย่างเช่นเราเอาไปตีอะไรอะตีตีพวก เอ่ออะไรนะตีพวกบินเงี้ยนะฮะก็จะเปลี่ยนเป็นท่า Thunder นะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ โปเกมอนเนี่ยมันบางทีมันจะเลือกตัวที่ทนธาตุนะครับทนท่ามาแล้วก็ท่าต้องตีได้ด้วยนะครับ อ่ะพรุ่งนี้นะฮะไข่ ไข่ที่เกิดหลังสิบโมงนะฮะก็จะเป็นอุกซี่หมดนะครับผม แล้วถ้าไข่ที่เกิดก่อนสิบโมงก็ยังเป็น อ่าลูเกียอยู่นะครับผมอย่าลืมนะฮะถ้าใคร พี วี พี แรงยี่สิบนะฮะผมขึ้นแรงยี่สิบเนี่ยจับได้แต่ลูเกียตลอดเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นะฮะ อ่าสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ